สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาเก็บหินที่จะใช้นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่เม็ดเล็กๆละเอียดนะครับ เอาไว้โรยหน้ากระถางน่าจะดีนะครับ เป็นหินคลุกธรรมดาที่ติดอยู่กับ ไม่ใช่ติด เป็นหินคลุกธรรมดาที่เอามาใช้เทราดถนนนะครับ นี่จะใช้หินทำแบบนี้ ผมจะใช้ฝาแก้วน้ำเนี่ยนะครับทำการโกยโกยหินเศษเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเอามารวมเป็นกองแล้วก็นำไปทำความสะอาดในขั้นตอนต่อไปนะครับพอได้แล้วผมก็จะเก็บใส่แก้วแบบนี้นะครับ แล้วจะเอาไปร่อนพวกเศษเล็กๆอย่างนี้ออก พวกเศษไม้อย่างนี้ออกนะครับ ไปร่อนพวกเศษเล็กๆ แล้วก็จะใช้หินเล็กประมาณนี้นะครับ ที่จะใช้ ส่วนที่เหลือเราก็อาจจะไปเป็นดินผสมก็ได้นะครับ มัน มันไม่ใช่ดินนะครับ มันเป็นเศษหิน เป็นผงหินนะฮะเนี่ย เล็กๆอย่างนี้เป็นหินที่อยู่กับพวกหินคลุกนะครับนี่ หลังจากที่เราเก็บหินมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการร่อนด้วยตะแกรงมุ้งลวดนะครับ หินที่เราเก็บมาเป็นลักษณะนี้ โอเค ที่จะร่อนนะครับ ก็จะร่อนเอาพวกเศษผงเศษฝุ่นเล็กๆออกนะครับ นะครับร่อนไป โอเค หลังจากที่เราร่อนเสร็จนะครับ เราก็จะได้หินอยู่สองขนาดนะครับ ก็จะมีขนาดละเอียดเลย นี่ละเอียดขนาดนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับนี่ ละเอียดมากนะครับ ก็จะเป็นหินละเอียด อันเนี้ยเอาไว้โรยหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเอาไปล้างก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาพวกเศษอย่างเงี้ยออก เศษหญ้าเศษใบไม้นะครับเนี่ย แล้วก็พวกฝุ่น คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีฝุ่น เห็นไหม จะมีฝุ่น แล้วก็ขนาดที่สองเนี่ยจะเป็นขนาดผสมนะครับ อันนี้โรยหน้าก็ได้นะครับ หรือรองก้นกระถางให้ดี หรือเอาไว้ผสมดินก็ได้นะครับ เนี่ยแต่อย่างเงี้ยผมไม่แนะนำไว้ผสมดินนะ เพราะว่ามันจะทำให้ดินแน่นครับ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปผมจะทำการล้างนะครับ ล้างเพื่อเอาเศษ หญ้าเศษใบไม้ออกทั้งสองขนาดเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะล้าง ขนาดเล็กก่อนนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีน้ำ ดำๆเกิดขึ้นนะเห็นไหม นะครับ ล้างที่มันเป็นหินขนาดเล็กอย่างนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม นี่ นะครับ เห็นไหม ผมจะล้างออกก่อน โอเค ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายอย่างนี้นะครับ เราก็ไปตากแห้ง รอให้แห้งแล้วเราก็มาทำการใช้ในการโรยหน้าได้เลยนะครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับ ผมก็จะนำ หินพวกนี้นะครับ ไปตากแห้งให้เสร็จนะครับ แล้วก็ แล้วก็นำมาโรยหน้ากระถางได้นะครับ ที่ต้องล้างนะครับ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นเห็นไหมน้ำฝุ่นมันนะครับ แล้วก็ล้างพวกเศษใบไม้อะไรต่างๆออกนะครับ มันก็จะได้หินลักษณะแบบนี้ หินเม็ดใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะล้างง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหินที่ไม่ค่อยมีพวกฝุ่นเหมือนหินเม็ดเล็กนะครับ ที่มันต้องกองฝุ่นไปด้วย นี่ขนาดมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับก็คือ เมื่อเราทำการล้างเสร็จเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้ว่า ตอนที่มันเปียกเนี่ย หินมันจะกลายเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเกล็ดสวยนะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะจำเป็นที่ต้องแบบมีทิ้งบ้างหล่นบ้างนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าผมเก็บมาฟรี มันเป็นหินโรยหน้าเนี่ยเป็นวัสดุที่ สิ้นเปลืองพอสมควรนะครับ ในการปลูกต้นกระบองเพชรหรือ cactus ในแต่ละทีนะฮะ อันนี้จะเป็นเกรดที่ มีความละเอียด มีความหยาบขึ้นนิดนึงนะครับ ยังไม่ถึงการละเอียดมากนะครับ เมื่อเทียบกับอันแรกที่เราล้างนะครับ อันนี้ผมตัดมาตอนที่ผมล้างเลยนะ ล้างแป๊บเดียวนะครับ น้ำใสเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเทียบกับฝ่ามือผมก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับขั้นตอนการล้างหินหรือเก็บหินมานะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นการที่ผมจะนำมาใช้ แต่ก่อนอื่นต้องตากให้แห้งก่อนนะครับ ไม่งั้นจะติดอย่างนี้ นะครับ โอเคฮะ ระหว่างที่รอให้มันแห้งนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่า ตรงนี้ก็คือแห้งแล้ว จะเป็นสีเทาๆ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโรยดู ผมจะโรยไปเลยนะครับ โรยเหมือนโรยหินธรรมดาเนี่ยแหละ โรยไปเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ มันก็จะได้แบบนี้ ถามว่ามันโอเคไหมก็สวยนะครับ ในราคาประหยัด นี่ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่ต้นหนึ่งที่ผมโรยไว้ ต้นนี้ที่ตัดไว้ตัดรากเนี่ยออกรากแล้วนะครับนี่ ถ้าเรารดน้ำเนี่ยมันจะเป็นสี ดำๆเปียกๆนะครับ จะรู้ว่าเออเนี่ยมันเปียกนะอะไรเงี้ยนะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับหินคลุกที่เป็นเศษเล็กๆนะครับ เราก็สามารถนำมา ล้างทำความสะอาด ทำเป็นหินโรยหน้ากระถางได้นะครับ ในราคาประหยัดเลยนะฮะ โอเคฮะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ